ถ่ายรูปกับลุงนะคะ นี่นะคะลุงก็โอ้โห โอ้ FC มาด้วยใจจริง ๆ นะคะ มาจากไหนก็ไม่รู้เนาะนะคะ ดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC มาเยอะนะคะ ก็รู้จักกันนะคะเนาะ ป้าดีใจนะคะ ที่รู้จักแม่บุญถิ่นด้วยนะคะ FC โอ้นี่นะคะลุงพลเนาะ
เดี๋ยวเราขอถ่ายที่ตั้งหน่อย
ยินดีนะคะ ยินดี
ยายบีไม่ได้รำกับเขาเหรอ
ไม่ได้รำค่ะ นี่นะคะ
เอาถ่ายกันเองถ่ายกันเอง
<laughs> ถ่ายกันเองเนาะโอ้ ดีใจหลายๆเนาะโอ้มาแล้วมาแล้วนะคะ
นางรำ
นางรำนะคะ
ลุงก็เนี่ยขมักเขม้นนะเพราะว่าลุงทำงานเยอะนะตอนนี้ก็
ขมักเขม้นกำลังทำงาน
รู้สึกว่าสู้ผอมสู้ผอมเนาะสู้ผอมนิดหน่อย ทำงานหลายตากแดด
ลุงก็ไม่ธรรมดานะคะทำแต่งานเนาะ FC
เดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ FC มาเยอะจริง ๆ นะคะ FC โอ้โหมาด้วยใจเนาะ เราก็จะไปฝั่งโน้นต่อนะคะ FC FC เอาอย่าง
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
นี่นะคะเรา
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
นี่นะคะกำลังทำการทำงานนะคะ วันนี้โอ้โหเนาะ ลุงทำงานนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
นี่เอาไปดิห้องน้ำนี่
ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโทพองดอกคำกันทานเอ่ย
ทำให้เรียบร้อยนะคะ FC โอ
เจ้าเอ้๋ย
นะคะ กลัวว่าจะสะดุดเนาะเพราะว่าเนาะต้องทำให้ตึงก่อนนะคะ แล้วก็ตอก ไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
วางตีผมให้เรียบร้อยเนาะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ทำให้ตึงๆนะคะ จะได้ไม่สะดุดเนาะเพราะว่า
สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ
นะคะผู้สูงอายุก็มาเยอะนะคะวันนี้
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลง
นะคะ เดี๋ยวก็จะไปฝั่งนู้นกันนะคะ FC ฝั่งนู้นก็มีการรำอยู่นะ
ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดม
เนาะวันนี้นะคะ
ทำบุญไว้
โอ้โห
ลูกหลานปู่สิรวยแห้ง
อลังการงานสร้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ใครมาแล้วก็ไปนะคะ ถ่ายรูปนะคะ อยู่ในซุ้มเราก็เดินไปนะคะ เดินไป
ยามตายไปให้โลก
เดินไปถ่าย สวนหย่อมของป้าแตนนะคะ วันนี้สวยงามมากเลยนะคะ บานสะพรั่งเต็มเลยนะคะเนาะ สวนดอกไม้ สวยๆงามๆนะคะ ทุกเช้าเนาะ
เอาน้ำมาเพิ่มแน่ได้ยี่บ่
สวยงามค่ะ FC ไปถ่าย ทำนะคะ จุดตรงโน้นนะคะ FC มาก็นะคะ เราก็จะเป็นฝ่ายเนาะ ต้อนรับนะคะให้ FC นะคะ ได้ไปห้องน้ำห้องท่ากันนะคะ FC นะคะ มาเยอะแล้วนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ทุกจุดทุกมุมเนาะ
องค์ปู่พ่อป่า
นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะมีกับข้าวนะคะ โรงทานนะคะ มาแล้ว
น้ำหวาน ต้มน้ำหวานก้อน เอามาลูกข้าวกล้องนะ เอาไหมคะข้าวกล้องนะเพราะ
ข้าวกับป้านะคะ
โอ้แม่เม็ดนี้ดอกไม้เราเอาอยู่ซื้อกำไรแขนมาให้น้องพลอย
สวยๆงามๆนะคะ FC โอ้โห มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็รำเสร็จแล้วนะคะรำเสร็จแล้ว ทางนี้ก็จะนะคะโอ้เซฟยัน
ผมท่านผมมาได้เดี๋ยวผมได้7 นาทีอยู่เลยขอนาทีนึง
สวยงามนะคะสวยงามมากเลย
ยังไม่ได้ ไม่มีย่อยยังไม่มีย่อยหรอกเนี่ย ยังไม่มีย่อย เดี๋ยวรอเนี่ยแต่ว่าไปเปลี่ยนชุดก่อน
นี่ว่ามาแต่เช้าอีกรอบนึงใช่ไหม
จ้ะ
เขาประชุมกันไง
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพิ่นจะมาตอนไหน
นี่อีกไหมหนู
ฮะ
ของยาย
ฮะ ของยายเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูชุด ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ
แอนเอาลายยายไว้ด้วยเพราะว่ายายเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บจะพึ่ง พ่อยายจะบอก
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ